กราบสบายดีทุกคน เปิดมากะพ้อกับกกอีหยังร้อยนี่ เขาฮ้องกกอีหยังนี่ กกเบื่อบ่ เอารถพ่อใหญ่มาพ่อลุงเอ้ย มากับลูก ปวดสวดลูกสาวหลา <laughs> หลานสาวคือเก่าพ่อลุงเอ้ย มาบ่อนเก่ามื้อวานนี่แหละพ่อลุงเอ้ย เพราะว่าบอกกับเพิ่นไว้ว่ามื้อนี้ถ้าไปหาหน่อไม้ไร่แล้วสิเอามาส่งให้กินเนาะ กะเบิ่ง ป้าโธ่ มีของแถมมานำอีกปะลุง ของแถมก็คือยานาง ไป เอาเข้าไปใน นี่แหละเนาะ หน้าบ้านเพิ่นกะเปื้อนคือกันกับหน้าบ้านเฮานั่นแหละ จักไผได้น้อยน่ะลิ้นอยู่ปะลุง
นี่ อ้าว แล้ว
อ้าย มาฮอดก็เห็นน้องมินนี่กำลังลิ้นกับผู้บ่าวอยู่ โอ้ยเนาะ
สบายดีปะลุงลูก
สบายดีปะลุง
มา สบายดี
โอ้ยเนาะ จักอุกใจอีหยังเลยเนาะ นั่งลมบ่าวอยู่ โอ้ย คือลิ้นไกลกันแท้
มีหมู่มาเล่นนำ
อ้าว หญ้าได้ซะโป
สบายดีพี่น้อง
เจ๊
หญ้าอยู่เทิง
อ้าโธ่ พอดี พอดีปะ เอาขึ้นไปแกะซอย ไปเลย มาวันนี้มีของแถม
สาวมวยได้ของมาฝากอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ตามคำสัญญา เจ้าหน่อยหญ้าเชื่อ อย่ามาหากูจักเทื่อเด้อ เชื่อ <laughs> ว่า กินอะไร
บ่มาให้
ฮะ
สบายดีพี่น้อง
ทางไป ทางเข้าหาน่ะ อู้ จนเพียงกันกับอันพื้นรถ <laughs> อยู่จนว่าตื้อแต่แอะ
ฮะ
ฮะ
ทางเพื่อน
เออ
กำลังทางกิน
ทางเข้าไปนี่ก็บ่ปานใด แต่ว่าทางอันเข้าหาหน่อไม้พู้น เธอเฮ็ดอีสังอันนี้หอมคุ้ม
ปิ้งตับพี่น้อง
ตับหยังอะ
ตับไก่
ขาไก่
ซื้อ
ซื้อตับ
น้องมวยได้เลยมาขายเลย
อันนี้คือสิแกะแหละคงบ่บุญเพ็งบ่
หญ้าสมนะ สม สมไว้เลย
เบิ่งค่ะ เพราะว่าของเพิ่นสิยอดใหญ่กว่าของเฮานี่ เอา เออเนาะ คือกัน ถอมดูของเฮานี่
คือว่าลายได้
<laughs> จะว่าบ่ประสด
บ่อีหลี ไม่ได้ประสด
เด้อ หญ้าว่า โอ้ย
คือมาหญ้าลายแท้บ่
หญ้าว่า โอ้ย ทั้งเทิงมีแต่ยอดใหญ่ๆ นะ <laughs> จากแล้วแต่เลย
อ้าวแต่ทั้งหน่อไม้ทั้งยานางมาอย่า
ทั้งยานาง นี่แหละคำ
ขอบใจละลาย
น้ำต้นนี่แหละ
ทำน้ำมายานาง
อ้าวก่อนสิมาก็จนสิมาแล้วจังให้เพิ่นไปเอาเฮ็ดอะไรสิต้มบ่หรือสิแกงตัวนี้
แข็งแรงสิ
จักเละก็แซ่บได้แกงแรง <laughs> คันหลายคนกิน สิแกงบ่
กินกับละลาย
คันสิต้มแล้วก็
ต้มเอาแล้วหนู ต้มเอาแล้ว
มีแต่อันนี้
สอบแม่ข้างใน
ตอนแรกคิดว่าเพิ่นสิแกงเลยเอายาดางมาให้ตอนนี้ได้ซะเป็นจังได๋ สอมมาหลายเนาะ
กองไว้แล้วบ่ได้กระยา
มื้อนี้เอามาพี่บ่รู้ไว้มาหาสุดนี้เพราะว่าเฮาหาซองเทื่อนั่นก็เอาขึ้นสีเขียวก็ซองเทื่อ
บอกว่า มันบอกว่าคือคำแท้มันบอกว่าบ่
ไป
ละคร
บ่ เพิ่นมีแต่ว่าบอกเพิ่นว่าย่าโหลดคลิปให้เด้อ เพิ่นก็ยิ้มไปป่วยเพิ่นแล้วไปปล่อยคลิป
หลุดเป็นชั่วโมงยังบอก
<laughs> บอกเพิ่นแล้ว เพิ่นว่าย่าอัปเดตจะอัปเดตโทรศัพท์หรืออัปเดตใน YouTube อะเมื่อวานนี้
โทรศัพท์ เมื่อนั้นเป็นอะไร
เพิ่นโหลดวางเว้นนี่มันยากๆจักมันเป็นหยังเพิ่นว่า
ยังยากอยู่
โหลดมันช่องเถื่อเต็มเปลี่ยนใหม่ แบบว่าถ้าโหลดแล้วมันแล่นขึ้นเต็มสีแดงเลย กลับมาโหลดใหม่อีก
เป็นนำสัญญาณมา บ่ตัวอันโหลดเมื่อนำทางเลยมันเป็นอะไร
มันเต็มเลย
มันเปิดเครื่องเองบ่
อ่ะ
อยากจะให้ไหวประเทศกระสะ เป็นโทษแต่เนาะ
จักมันเป็นอะไรเพิ่นว่า ถ้าว่าหยาแล้วก็โหลดอัปเดตโทรศัพท์เนาะเขาไปเบิ่งหรือว่าในบอนอันอิหยัง ในบอนจะแคปหน้าจอให้เบิ่งนี่ หากมันก็ขึ้นมาเตือนอีกได้มื้อนี้กะ
เดี๋ยวก่อนนะ
อื้อ
จะว่ามันอัปเดตบ่ได้บ่อยาก
จ้ะเลย โทรศัพท์มีปัญหา
กินตับไก่พี่น้อง มาบุกเพ่งหากะมือ
ตอนแรกว่าสิมาพร้อมเพิ่นแล้วหัก ได้ป้อนข้าวบักหลาตอนเพลได้ปกติตอนเพลน่ะป้อนเพล
เมื่อ ก็ไปขายหน่อไม้อยู่หรือเอาหน่อไม้ไปให้ไผนี่แหละ เห็นพากันขี่รถจักรไป
เคียงได้บัด เจ็บ
หอมยังอยู่บ่ หอมยังอยู่
พ่อแม่
แล้วว่าหอม
และได้ไปกินอันนี้นะ
เปิดมึงดูค่ะ
เสียง
คือสิมีแนวแลกเปลี่ยนอีกแล้ววันนี้ มาบ่ได้ก็
บาตัว
อย่าติ้ง
มาบ่ได้ก็ถือแต่มือบ่
ของว่าเอาในลายอันนี้สมัย
เกือบครึ่งกระสอบ
ลายแท้
อย่าติ้งได้มาเห็นไหน
รวมทั้งอันนี้ใบมันนี่เกือบครึ่งกระสอบ
อืม
มาเห็ดมายังกะ ได้บ่หลายมาสอบมาออก
นี่ เพราะว่ามันจะกะมันกับนาเนาะ
แกะยากยากมีใหญ่นะว่ามือจนจีกเล็บมือเพิ่น
นากับแข้ง
โอเค
คำเลยพี่น้องเอ้ยลงเอางัวเขารักกันเลย มาเลยเรียกลาย อะไรงัวเขาก็
อันนั้นก็ เพิ่นสิไปใส่เบ็ด
ได้แล้วปี
เล่นในนักสถานนะ
เออ
หางน้อยๆของ
ยาติ้งยาขับปุ่นเลยอันมายา
มาเฮ็ดเองลงทุนมาเฮ็ดเอง
อืม มายาเห็ดไห ออกเมื่อเลย
เมื่อกี้นี่หากเพิ่นบ่เมื่อนำเนาะ
เมื่อก่อนมาเพลงอันหนึ่ง
ผู้นี้บ่เมื่อนำบ่วะ
นี่ยามเพิ่น
เพิ่นบ่อยากเมื่อนำ
โอ้ยอยากเมื่อเลยหนัวไหว
ก็กินเด้อ
เออโคตร บ่ขั้นค่ายกระถึกเฮ้ย
โอ้ยแถวหน้าฮะนี่มีแต่ค่ายหน่อไม้
พี่เฮานะค่ายฮอดคอพี่ปองหน่อไม้
แต่ขนาดปอกซื่อๆมันเต้นก็ยังพอแล้วเลย ได้โอกาสไปมื้อๆคือเขาห่อเขาไปนำ
อืม
หาบ่ได้
ไปกินเขาอยู่เที่ยงเขาอีก
หาบ่ได้โอกาสเมื่อยแฮงแฮงมื้อนี้
จะค้นไป
6 คน อบนกับพัว
อืม
เฮากับตะควัน ปลาแดกกับพุ
อืม
เข้ากี่ข้าวหาเป็นสองคนกับสองตา เจ้ากี่สองคนกับออกมาพัวกี่ได้บ่หอนหดเครื่องกระตา <laughs> สุดได้สุดนั่น หมายว่าคันข่อยบ่ไปหาแล้วเจ้าบ่ต้องไปหาเด้อวะ บ่พอต้มดอกคันเจ้าไปหาว่ะ เมื่อคืนนี่ใส่เบ็ดอยู่ห้วยมันเมื่อคืนนั่นเนาะแม่นแล้วเราเมื่อคืนแล้วเรา ได้อยู่ได้ถืออยู่ได้หอย
ปลาบ่
ปลาดุก3 ตัว
สีแห่งว่ากดใหญ่
3 ตัวน้อย ปรากฏกันหน่อยก็มีก่ออีกนะ
<laughs> ใหญ่
จะไปกินเบ็ดแนวใดสักคนวะ
อะไอ้ควันว่าใหญ่แห้งปรากฏอะไร แบบหาไปเบิ่งไปเห็นแต่พื้นท้องมัน น้อยๆจ้ะ
มันสิลมมหนึ่งอยู่บ่ ซั่น คนเอาอีก
อืม ไปก็ได้
ผิดผิดง่าย
สิบ่ฮู้มืดหมดเลย
มันยังดอกตามากกับน้องจักรจันทร์ดึงเสือ เป็นหยัง
ยันล้มเลย
<laughs> สิ่งเป็นสิ่ง แต่ถ้านางเลี้ยงงัวแล้วเสียวได้
เสียไปใหญ่ มาเวกู
<laughs> ขี้ดินได้เนี่ยนะคือคอนบ่ใส่นะ คันคอนแบบผ้าเปลือกนะ ที่งาม เนี่ยเห็นแบบนี้
ก็ขาเรางามอีหลี
ใช่
นี่นะ
สูงเนาะ
ขาหน่อย
ขาหน่อยคือสูงคือใหญ่
มันงาม
หัวหันหน่อย
ขาใหญ่แบบในเฮือนนะ
เมื่อ
ห้อยบ่งาม
วานนี้ได้จิรอมื้อนี้ได้หน่อไม้พี่น้อง แถมยานางให้อีก
ถ้าน่ะอยากเมื่อบ้านเดี๋ยวนี้นะ เพราะว่าอยากมาหาปลาตากแห้งไว้ แบบมันขาดบักหลา
มันข้าวอะไรไข่
ยังหมูยังไรอย่างบ่แห้ง
มันเป็นหวัด
ตัวเหาะมันบ่มีมันหลดเลยได้ให้กินยา
มันบ่ได้แขะวะ
ก็บ่ได้เขะปานใดหาอยู่
ฮะ
เออ
ฮะแล้วไปติดวัดนำน้องครีม
โอ้สองอันเลย ไปโกนใหม่เนี่ย หาหน่อไม้ผิดกันกับผัวตลอด ปะลุงเอ้ย ย้อนยังเอาน่ะย่านเที่ยวแต่ห้องเพิ่น
ก็หน่อไม้บัดหลายๆเนาะ
เรียกไปทางใดก็ มีแต่กอหน่อไม้
เป็นเนาะหมอกะ อะไรล่ะเฮ้ย
ถ้าเผื่อมาขอนมันก็สิได้พอตกอยู่บ่นี่นะ อีแม่นะเราสิใส่สองแข้งไว้ ต้มเอามาใส่ตู้เย็นมันก็เฮิงอยู่ได้ยามันก็อยู่เฮิงอยู่ค่ะ การทำบ่แกะ ใส่หมดหนอมเลยบ่ต้องแกะเปลือกมันออก เพราะว่าอยู่เฮิงอยู่ อยากได้เขาไปหาก่อนเขาหูว่าสิอันของเขาแล้วก็ไปหา หามาขาย นี่แต่บ่อนเขาฮักเอาหยอดใหญ่ๆไปก่อน เขาผู้อยู่ไกลเนาะ เขาไปจนเข้ามา เอาไปจน7 โมงจึงได้ไป เพื่อป้อนข้าวพวกหลานแล้ว ดอกใหญ่ สำนี้แหละใหญ่สุด
รถมีตาแล้ววะ
มีอยู่ เจ็บสีเบิดเบิดตาสูงนะยิ่งขึ้นกับกกใหม่โห น่าลอยเนาะรถอีพอนะ คันตาต่ำนะสำตาสูงมันรถเฮาธรรมดา
สิบูดเลยลายมือเลย
หึ ถ้าไปหาสุดนั่นน่ะน้ำใหม่น่ะ อีแม่ละหนึ่งอัน เราตบมันน่ะ ว่ามันบ่แม่นเนาะมาปุยมา สี่หามื้อเลยได้นั่นเลยเนาะ ยังบ่ได้บูดอยู่ใด แถมเราเอาใส่ซองธรรมดาบ่ได้ใส่ซองผิด
ไม่ต้องผิดไว้บอย
บ่ใส่ซองผิดก็ได้ ใส่ซองผิดอย่ามันเป็นอันเนื้อแบบใหม่ มันสิสะ
แบบมันละลายเนาะ
ถ้ามันบูดแล้วมันสิเป็นยาแม่นบ่
มันจะสุก
ทางนอกมันนี่ถ้าแกะออกเลยในบ่อนอันนี้นะ
มันกินหึงโลดอก
มันสิเหนียว มันบ่เป็นนะ แกะกินอยู่มันนะกะ หน่อไม้บงน่ะก็แซ่บอยู่บ่หยัง
เนี่ย
เฮาเห็นแต่เฮาบ่เอา เฮานึกว่ามันบ่อันคือมันคือหน่อไม้ห้วยป่า
บ้านปูเอาตัวลาย
หน่อไม้ลายๆน่ะได้
อืม ไอ้เหี้ย
เฮาเห็นแล้วเฮาบ่เอา เอาเลยปะลูกมาวันนี้ก็สมมาพาควรแล้วจะได้กับพ่อกันโอกาสหน้าสบายดีได้ของกินแซ่บๆอีกแล้วปะลูกเอ้ยมาฝากหยาสบายดีบ๊ายบาย
ขอบใจน้องมวย